สงสัยว่าตึก สี่ถึงหก ชั้นสมัยก่อนที่ผสมก่อสร้างด้วยปูนแดงผสม อ๋ออันนี้ผม
หินทรายน้ำโม่
ครับ ด้วยมือ อันนี้ผมว่าอาจจะต้องไปดูเวลา เวลาว่าประเมินว่าตึกมันโอเคไม่โอเคครับ อาจจะต้องไปดูทางกายภาพก่อน คือไปสำรวจนะครับ
ครับ
ว่าว่าเป็นยังไงเบื้องต้นก่อน แล้วก็ถ้ามันมีความเสียหายจากการตรวจสอบด้วยกายภาพแล้วก็ต้องลงลงทดสอบด้วยตามวิศวกรรม
ครับ
ก็ต้องดูว่าจุดไหนมีประเด็นตรงไหนบ้าง ตามวิศวกรรมก็มีวิธีทดสอบหลายอย่างนะครับ เช่นง่ายๆเลยพวกทาง coring นะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง coring แล้วก็ไอ้ Schmidt hammer ที่เราใช้กันเยอะๆ อันนี้ตรวจสอบแบบเร็วนะครับ มันคงไม่ดีหรอก <laughs> มันแค่ตรวจสอบผิวเผินนะครับ coring แล้วก็ดูเรื่องอย่างพวกสนิมในในโครงสร้างเนี่ยมีปัญหาไหมอะไรพวกนี้ อันนี้ก็ต้องไปดูทางกายภาพก่อน สุดท้ายก็หนักสุดก็คือ load test ใช่ไหมครับ โดยโดยที่เขาทำกันอยู่ ทำไม่ได้ก็ต้องเสริมกำลังอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ความจริงก็ต้องไปดู
ก็มีหลายวิธี
ครับ
ใช่ครับ ต้องไปประเมินก่อน นี่คุณชูเล่ก็เข้ามาช่วยตอบ <laughs> นะฮะ
<laughs>
อ่าถัดมาขออนุญาตสอบถามครับหนึ่งอาจารย์มีสูตรหรือวิธีการคำนวณการแทรกซึมของคลอไรด์ในกรณีโครงสร้างใหม่ไหมครับ ว่าอีกกี่ปีคลอไรด์จะซึมไปถึงระยะของเหล็กเสริม
อืม อืม
นะและแต่ละปีซึมไปกี่มิลลิเมตรนะครับ หรือข้อสองกรณีโครงสร้างเก่าสามารถคำนวณย้อนกลับได้ไหมครับ ว่าคลอไรด์ที่ซึมเข้ามาถึงเหล็กเสริมแล้วเนี่ยณปีนั้นเนี่ยมันซึมมากี่ปีแล้วตั้งแต่ปีไหน
ครับ
โอ้ก็ยาก
เออค่อนค่อนข้างยากเหมือนกันนะ
เออ
ผมความเห็นผมคือ
ผมว่ามันต้องตัดมา test คาร์บอนได
ใช่ครับ ต้องต้อง
คาร์บอนไดออกไซด์
ต้องไป coring มา แล้วก็ดูว่าไอ้คอไลน์มันซึมมา
เออ
ด้วยมันอาจจะต้องประเมินนะอายุโครงสร้างนี้กี่ปีแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็ดูว่าคอไลน์มันเข้า
ครับ
คือตัดตัดเป็น section เลยครับ ดูว่ามันซึมเข้าไปกี่ กี่เซนกี่เซนแล้วเป็นยังไง
ใช่ ก็ต้องมาดูในทางกายภาพก่อนนะครับโดยการตัดชิ้นส่วนมาดู
ครับครับ
การลดอุณหภูมิของคอนกรีตใช้น้ำแข็งได้ไหมครับ
อีกกี่ปีคอไลน์ อ๋อใช้บอกว่าใช้ได้ครับ แต่ว่า
ใช้ได้ไหมครับ
บ้านเราที่ที่ผมเจอปัญหามานะคือลดได้ช่วงแรกครับ สมมติ
อืม
สมมติผมผสมที่โรงงานเงี้ยเอ่อแล้ว ปกติคอนกรีตมันต้องวิ่งไปเทที่ไซต์งานใช่ไหมครับ ช่วงแรกเนี่ยผสมออกมาผมวัดอุณหภูมิเนี่ยอาจจะได้ตามต้องการ
ครับ อืม
แต่พอวิ่งไปหน้างานถ้าอากาศร้อนๆระหว่างนั้นนะอุณหภูมิมันบางทีมัน rebound ขึ้นมาเพราะว่าอากาศมันร้อนมาก
การร้อนจัด
อากาศอุณหภูมิมันจะกลับมาเหมือนเดิมก็สูง ที่ประสบการณ์ผมเจอส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนอกจาก
อืม
เราบอกว่าลดอุณหภูมิแล้วเราเทใน สภาวะที่มันปิดเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอได้
ครับ
ครับ
อืม นะก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันถามว่าได้ไหมได้แต่มันมีข้อจำกัดในเรื่องปัจจัยสภาพแวดล้อมพอสมควร นะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไฟดับเหรอครับ
อีก น่าจะมีบางบางท่านน่าจะไฟดับ
อ๋อโอเคโอเค
ครับถัดมาอีกสักคำถามหนึ่งผมเห็นในช่วงท้ายคอนกรีตไฟเบอร์สามารถ ใช้ในคอนกรีตเสาคานได้ไหมครับ
อ๋อ ใช้ใช้ได้ครับแต่ว่ามันอาจจะเปลืองโดยไม่จำเป็น
<laughs>
คือคือตามหลักการเสาคานเหล็กเสริมเนี่ยโอเคสุดแล้วครับ
ใช่ อืม
เหล็กเสริมธรรมดานะครับเพราะว่า
เห็นด้วย
มันมีรับรับเรื่อง bending รับเรื่องอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
แต่ใช้ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่เปลืองครับเปลืองมากเลยครับ
ผมถาม
ลองถามถามทางคุณณรงค์กรก็ได้นะครับคุณณรงค์กรเสริมไหมครับ
ผม คุณณรงค์กรขายอยู่ด้วยอ่าคุณณรงค์กรคุณเอฟเชิญหน่อยเชิญหน่อย
ครับ ครับ ก็ในส่วนนี้อย่างที่อย่างที่คุณสักกลินว่าครับว่า <coughs> เปลืองครับใส่ได้แต่เปลืองมาก
อืม
คือที่เมืองนอกเนี่ยครับอย่างที่ยุโรปเขามีใช้กันบ้าง แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเขาเข้าใส่เข้าไปแทนแค่เหล็กปลอกนะครับ เหล็กสลับเหล็ก main เนี่ยเอาออกไม่ได้เลย นะครับคุณสมบัติอีกอันหนึ่งของตัวพวกไฟเบอร์เนี่ยมันไปช่วยเรื่องของ
อืม
wind load กับ earthquake ซึ่งบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น นะครับจากประสบการณ์ที่ผมทำมาสิบกว่าปี ผมก็ไม่เคยแนะนำให้ใช้ในงานเสาคานเลยเหมือนกันครับอาจารย์
ครับนะ
ครับผม ครับ
ก็มันก็มันก็เป็น ยังมีเครื่องหมาย question mark อยู่พอสมควรแหละการเอาไปแทนเหล็กปลอกนี่หมายความเหล็กปลอกทำหน้าที่ในเสาถ้าส่วนใหญ่ก็คือเป็นเรื่องของ confinement นะครับ
ใช่ครับอาจารย์ใช่ครับ
ไม่ได้รับไม่ได้มีในสูตรการคำนวณเสาเนี่ยไม่มีกำลังจากเหล็กปลอกนะ นะ
ครับใช่ครับอืม
เป็นเรื่องของ confinement ดังนั้นเป็นเรื่องของ การป้องกันเรื่องของการ split การแยกตัว นะครับซึ่งซึ่งตัวไฟเบอร์ผมเข้าใจว่ามันคงจะมีสภาวะที่เกิด
ครับ
interlocking กันขึ้นมาและทำให้เกิดการป้องกันในเรื่องของ splitting ได้ นะครับก็น่าจะพอพอพอไปเสริมตรงนั้นได้แต่ก็ต้องไปดูแหละแต่โดยโดยสาระสำคัญเราจำเป็นต้องใส่อย่างนั้นหรือเปล่าต้องไปทำเหล็กปลอกหรือเปล่านะครับแต่เรื่องนึงเนี่ยผมขออนุญาตถามคุณศักรินทร์นิดนึงไอ้ตัวคอนกรีต high strength ของ โครงการอ่าอะไรนะผมลืมแล้วที่ปริมาณเยอะๆอ่ะ
เอ่อมี four Four Season Private Residence ไฮ high strength ตัวที่เทฐานรากป่ะครับอาจารย์
อ่ามีตัว อ่าตัวที่เทฐานรากโครงการวันแบงคอกวันวันแบงคอกเนี่ย
หรือว่า อ๋อครับครับครับ
ที่ต้องมาจากหลายๆแหล่งเลยมาจากหลายๆ plant เนี่ย คราวนี้เราก็
อืม
ถ้ากลับไปที่ basic เนี่ยเราก็จะมี mix design ซึ่ง mix design มันก็จะขึ้นอยู่กับ ตัว material ที่เป็น aggregate นะใช่ไหมครับ เป็นหินเป็นทรายเป็นอะไร แล้วแต่ละแหล่งถ้ามันไม่เหมือนกันเนี่ย เราคุม mix design กันยังไงอะอย่างนี้มันจะเยอะมากเลยสิหรือ plant plant ไหนไหนมีวัสดุยังไงก็คุมแยกกันไป
ครับ คืออย่างแรกก่อนตอนที่ทำอะครับต้องจัดการวัตถุดิบให้มันเหมือนกันมากที่สุดก่อนครับอาจารย์ตอนที่เราวางแผน
โอ้
อันนั้นอันนั้นอันที่หนึ่งแต่ว่ายังไงก็มีข้อจำกัดตรงนี้ว่ามันอาจจะไม่ได้
อืม ไม่ง่ายนะ
cover ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็เลยไปไล่เอ่อตรงไหนที่วัตถุดิบต่างกันก็ไปทำ
ใช่ใช่
try mix คือไปทดสอบก่อนก่อนที่จะจะเทจริงนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือเพื่อความมั่นใจอันที่หนึ่งอันที่สองคือวัตถุดิบพยายามควบคุม
อ่าฮะ
control ให้มันใกล้เคียงกันใกล้ใกล้เคียงกันในความหมายก็คือว่าหนึ่งคือเรื่องเอ่อ physical กับ
ครับ
chemical property เช่นเรื่อง gradation เรื่องความแข็งแรงของหินทรายเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรพวกนี้ก็คุมโดยโดยโดยปกติ
ครับ ครับ
CPAC ก็จะมีการคุมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าดูวัตถุดิบแหล่งให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุด
อืม
อันนี้อันนี้ก็ช่วยแต่ยังไงก็ตามครับ
ครับ
มันก็จะมีแกว่งขึ้นแกว่งลงโดยธรรมชาติ
อืม
มันแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มันมีส่วนเผื่อที่มันเพียงพออย่างนี้แล้วกันครับอาจารย์ครับ
ครับ ถ้าถ้างาน One Bangkok เนี่ยมีมีแบ่งแล้วได้กี่กี่ mix design หรือกี่ category ที่ที่ทำโดยประมาณนะ
เออ One Bangkok ความจริงเราใช้ mix mix เดียวเลยครับอาจารย์
mix เดียวแล้วไป try out เอาใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้น
mix เดียวเลยแล้วก็ไป try เอาเอาใช่ แล้วก็หา
โอเค
ไปไล่แก้ที่ต้นเหตุคือไอตัว aggregate หาให้มันคือต้องจัดให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุด
อืม ก็คือไปหาให้มันให้มันฟิตกับ
เพราะว่า
mix design เรามากที่สุดแล้วก็ไปทำ try out mix แล้วเช็คดูอืม
ใช่ครับเพราะว่ามัน จะได้ง่าย ครับ
โอ้นี่ก็เป็นอีกศิลปะหนึ่งในการบริหารจัดการครับโครงการขนาดใหญ่มันไม่ใช่แค่ว่าเหมือนเราทำในห้องแลบเนาะนะมีอีกคำถามหนึ่งถามมาว่าเรามีวิธีการดูรายการคำนวณ
<laughs> ครับ ครับ
mix design อย่างไงบ้างครับว่าเป็น mix คอนกรีตกันซึมดูจาก mix design แล้วจะรู้ไหมเนี่ยอืม
อ๋อ คือคือถ้า mix design เนี่ยมันอันนี้พูดถึง mix ก่อนนะครับ อันแรกคือปกติคนที่เขาขายคอนกรีต
ครับ
ถ้าเป็นพวกผมเนี่ย ผมจะเขียนคอนกรีตประเภทกันซึมมาเลย
อืม
คือชื่อชื่อคอนกรีตนะครับ มันจะเขียนมาว่าคอนกรีตเนี่ยเป็นประเภทกันซึม
ก็คือจะระบุชัดเจน
ใช่ครับ แล้วก็
อืม
แต่ถ้าถ้าไม่ไม่เขียนระบุชื่อมา มันก็จะดูหลักการซึมเอ่อทึบไม่คือจะดูเรื่องความทึบน้ำนะครับ ถ้าคอนกรีตกันซึมคือ
อืม
water cement ratio เนี่ยต่ำกว่าจุดห้าลงมา
อืมอืมอืม
อ่าถ้าถ้าดูเราไปดู water cement ratio ต่ำกว่าจุดห้ามาก็ถือว่าว่าเนี่ยน่าจะโอเค
ทึบน้ำนะ น่าจะมีแนวโน้มทึบน้ำแล้วนะครับ
น่าจะโอเคแต่ว่ากันซึมที่ว่าเนี่ยอย่างที่ผมเรียนมันมีหลายระดับกันซึมทั่ว
ครับ
ๆ ไปอย่างเงี้ยโอเคแต่มันจะมีระดับขึ้นมาอีกว่าเฮ้ยต้องการกันซึมแบบว่ามีคุณสมบัติพิเศษเรื่อง
ครับ
เรื่องอ่าอย่างที่ผมแชร์ไปครับเรื่องใส่พวก crystalline จะมั่นใจได้ยังไงว่าใช้ไปนานๆแล้ว
อืม
crack เมื่อเกิดขึ้นเนี่ยมันจะ heal crack ได้เองหรือไม่มีปัญหาเรื่องซึมอะไรเงี้ยเมื่อใช้เป็นระดับเป็น
อืม
crystalline ขึ้นมา แต่ว่า
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ไอ้เรื่อง crack เนี่ยถ้าคุยกันต่อครับเพราะว่ากันซึมมันคอนกรีตตัวเองมันกันกันอยู่แล้วละถ้ามันทึบแต่ว่าโครงสร้างจริงมันมีเรื่อง
อืม
crack เข้ามาเกี่ยว พวกนี้อาจจะต้องคุยกันกับทางดีไซเนอร์เรื่องเหล็กเรื่องอะไรพวกนี้มันมีประเด็นเยอะครับเรื่องจอย
ใช่ เรื่องเหล็กเรื่อง covering หลายอย่างนะ
ใช่ครับ
นะครับอืมจอยคือคอนกรีตกับ crack มันไม่มีวันแยกจากกันได้นะครับยังไงมันก็
ครับ
crack นะฮะ <laughs> เป็นของคู่กันโอ้มีอีกหลายคำถามหลั่งไหลเข้ามาเลยนะครับ
ครับ
เอ่อลองเลือกมาอีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าคำถามนี้อาจจะรบกวนคุณณรงค์กรหน่อยพฤติกรรมของคอนกรีตไฟเบอร์จะมีความเหนียวขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับถ้าเทียบกับการใช้เหล็กเส้นมารับ tensile stress แล้วพฤติกรรมการวิบัติจะเป็นแบบไหนครับมีการยิวแบบการใช้เหล็กเสริมหรือไม่ครับอ่าคุณ เอฟ รบกวนนิดหนึ่งพอจะอธิบายได้ไหมครับ
ครับ <coughs> พอจะอธิบายได้ครับอาจารย์
ครับผม
คือความเหนียวขึ้นเนี่ยครับมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่การออกแบบนะครับเออคือทฤษฎีที่ใช้ในการออกแบบเนี่ยอาจจะแตกต่างจากระบบผูกเหล็กนิดนึง
ครับ ครับ
นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเอ่อ แบ่งเป็นสองประเภทแล้วกันนะครับ slab on ground กับ on pile
ครับ
แน่นอนว่าปริมาณ steel fiber ที่ใช้ที่ใส่เนี่ยค่อนข้างแตกต่างกัน นะครับเพราะว่าเราจะใส่ให้เพียงพอกับ
อืม
design load ที่เราต้องการเท่านั้น
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเหนียวเนี่ยตอบให้มันเจาะจงไม่ได้นะครับแต่แน่นอนครับว่าว่าเหนียวขึ้นแน่นอนครับ
อืม
เมื่อเทียบกับตัวระบบผูกเหล็กธรรมดา
อืม
นะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยในเรื่องของพฤติกรรมการวิบัติจะเป็นแบบไหนนะครับตัวนี้เนี่ยเราดีไซน์บน
ครับ ครับ
yield line theory เหมือนกัน นะครับ
ครับ
ถ้าถ้าเรา follow จากตัว ทฤษฎีใน ที อาร์ สามสิบสี่ นะครับเราก็ดีไซน์
ครับ
based on yield line theory เหมือนกัน
อืม
พฤติกรรมการ
อืม
yield นี่ก็จะคล้ายๆกับแบบผูกเหล็กครับ นะครับ เพียงแต่ความเหนียวมันจะมากกว่าโครงสร้างเนี่ยโอกาสที่มันจะพังทลายลงมาเลยเนี่ยค่อนข้างยาก
อืม
นะครับเพราะว่าเรา
เหมือนผูกเหล็ก เหมือนผูกเหล็กนี่ก็คือเป็นเส้นทะแยงมาจากมุมอะนะครับมาบรรจบกันตรงกลางอ่ะอืมเหมือนจะสำหรับ
ใช่ ครับ ใช่
two way นะครับอืม
ครับ อย่างอย่างเราเคยทำทดสอบนะครับ กดลูกปูนเนี่ยครับ เอ่อกดยังไงมันก็ไม่ขาดไม่หักออกจากกันนะฮะอาจารย์
ใช่ครับครับ
ถึงแม้เรากดจน full load ลงไปแล้วเนี่ย คือมันก็ยังคงมีเส้นใยเนี่ยเกี่ยวเกาะกันอยู่ดี
อืม interlocking
อ่าฮะใช่ครับจะมี
อืม
interlocking ของมันอยู่ครับ
อืม
อือฮึ
ครับ
ครับ
อืมมันก็แสดงให้เห็นว่ามันมีความเหนียวของมัน จริงๆนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับงั้นผมขออนุญาตถามส่วนตัวนิดนึงจากคุณสุกลินเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง
อือฮึ
crystalline แล้วเมื่อไม่นานมาเนี้เราก็เห็นว่ามันมีคอนกรีตที่เขาบอกว่าเป็นคอนกรีตเหมือนมีชีวิตซ่อมแซมตัวเองได้ หลักการเดียวกันหรือเปล่าครับ ในเรื่อง
ใช่ครับอาจารย์อันเดียวกันครับเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ผมเปิดเปิดคลิปให้ดูที่ตอนมัน
ใช่ไหมฮะ หลักการเดียวกัน
crack แล้วมัน heal ตัวเองแต่ว่า
อ่า
มันจะ heal ตัวเองได้ก็ต่อเมื่อผมย้ำคือต้องมีความชื้น
ต้องมีความชื้นขนาดของรอย crack ต้องไม่ไม่มากจนเกินไปด้วย
แต่ต้องมีความชื้น ไม่เกินไม่เกินจุดสี่มิลครับประมาณครับ
ไม่เกินจุดสี่มิลนะครับ
ครับ
แต่ก็ก็น่าจะมีประโยชน์เยอะเลยล่ะ โดยเฉพาะพื้นชั้นดาดฟ้าต่างๆนะฮะเอ่อถ้าหากว่า
ครับ
จัดการความชื้นได้ดียิ่งบ้านเราเนี่ยมันมัน ยิ่งถ้าอยู่ในหน้าหน้าฝนนะครับ มันคงมีน้ำขังอยู่เยอะเลย เพราะบางทีท่อระบายมันตันนะฮะดังนั้นโอกาสที่ไอ้
ครับ
crystalline มันจะพัฒนาตัวเจลขึ้นมา แล้วก็มาอุดในช่องรอยต่อพวกนี้ แต่คราวนี้ผมไม่นี่ผมไม่แน่ใจว่าในแง่ของ strength หรืออะไรของพวกนี้มันเคยมีคนทดสอบไหมครับว่า strength มันมี drop ไหมคือ crystalline ผมไม่แน่ใจว่ามัน ความสามารถเมื่อมันไปเติมในรอยช่องว่างเล็กๆเหล่านั้นแล้วเนี่ยมันยังทำให้กำลังของคอนกรีตโดยรวมเนี่ย
ครับครับ
ยังไม่ได้ drop ลงไปอย่างมีนัยสำคัญอย่างนั้นหรือเปล่า
เคยผมเคยเอ่อ ความจริงผมก็ยังไม่เคยทดสอบจริงจังนะอาจารย์เพราะว่า
ครับเออ
มันต้องมันต้องไปผ่านลูปแล้วไปกดคราวนี้แต่ที่ผมเคยได้ใช่เคยเคยได้ข้อมูลมาเขาบอกประมาณสิบเปอร์เซ็นต์จากจากบริษัทคริสไลน์นะครับคือมันจะลดลงไปหน่อย
มันใช้เวลานาน <laughs> ที่ที่ อ๋อที่ drop ลง อืมอืม ก็ถือว่ารับได้นะผมว่า
แต่ว่าแต่ว่ามันก็จะมีคำถามตามมาอีกแล้วมันได้กี่รอบ สมมุติว่า
<laughs>
<laughs> สมมุติว่าสมมุติว่ามันเอ่อ อะไรมัน heal ไปแล้วแล้วมัน crack อีก
อ่าอ่า
แล้วมันจะ heal ได้อีกกี่รอบอะไรเงี้ยอาจารย์มันก็จะมีเป็นคำถามตามมาอันเนี้ยอันเนี้ยยังตอบไม่ได้จริงๆต้องต้องไปดูข้อมูลเพิ่มเติม
เออเออก็ยังเป็นเรื่องน่าสนใจ โอ้โหมัน
เพราะมันมีคนพยายามว่าทำให้มัน heal เสร็จแล้วเอาไป split ให้มัน crack ต่อ แล้วก็ไปดูว่ามัน heal ได้อีกไหมแล้วก็ strength จะเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
มันมีเทคโนโลยีอะไรที่จะทำให้มันลดระยะเวลาการฮิวให้สั้นลงแล้วเราสามารถจะ เอามันมาอยู่ในห้องทดลองได้บ้างเปล่าก็ไม่รู้นะ
ปกปกติ
ไม่งั้นมันใช้เวลานาน
ปกติจะใช้วิธีนี้ครับคือทำให้มันเปียกแห้งสลับอาจารย์ก็คือ
อืม
มันมันจะเร็วกว่าคือเอาไปแช่น้ำแล้วก็ออกมาอากาศแล้วก็ไปแช่น้ำอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะช่วยได้
ครับ อืม อืม
แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยศึกษาลึกว่ามันได้กี่ครั้งนะครับเดี๋ยวคิดว่าน่าจะไปลองทำต่อครับอาจารย์
โอ้โห ครับ ครับโอ้น่าสนใจจริงๆมีอีกหลายเรื่องน่าสนใจเลยผมเห็นทั้งเรื่องของคอนกรีตที่ เอ่อ self-leveling เนี่ยกลายเป็นคอนกรีตที่ ใช้งานกันเป็นปกติในสภาวะปัจจุบันเลยนะจากสมัยก่อนเนี่ยมันมันใช้งานอยู่ในวงจำกัดแคบๆนะครับเดี๋ยวนี้ไปทั่วเลยเดี๋ยวนี้ใช้เยอะเลยแล้วก็มีประโยชน์อย่างมากลดการเกิด
อืม นี่เริ่มใช้เยอะขึ้น
honeycomb ต่างๆได้เยอะเลยนะครับเอ่อทุกๆท่านครับอย่าลืมอย่าลืมทำแบบประเมินนะครับแล้วก็ ช่วยส่งแบบประเมินด้วย เพราะว่าเดี๋ยวทางทีมงานน้องเหมย ทางอาจารย์เบนซ์ก็จะได้ช่วยดูแลเรื่องตัว certificate ให้ด้วยนะครับมีอีกขออีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันทิ้งท้ายนะครับ มีคอนกรีตที่ใช้เฉพาะโครงสร้างที่สัมผัสดินเช่นฐานรากเสาตอม่อ เพื่อป้องกันการเกิดสนิมในอนาคตจากปัจจัยต่างๆ เช่นความชื้นหรือว่าทางเคมีไหมครับนะครับ
อ๋อครับก็เมื่อกี้ที่ผม present ไปอะครับคือมันจะมีอยู่สองตัวเรื่อง
ครับ
หลักๆที่เราเจอในดินเยอะก็พวกซัลเฟตกับคลอไรด์
อืมอืมที่มอเกษตรนะกำแพงแสนนะอืม
ก็ถ้าถ้าคลอไรด์ ครับถ้าคลอไรด์เนี่ยก็จะเป็นพวก marine concrete แต่ว่าอย่างอย่างที่ผมเรียนคือปกติดินบ้านเราไม่ค่อยมีใครดู
ครับ
เอาไปตรวจสอบอะครับ
ใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยมีคนไปตรวจสอบ
เวลาก่อสร้างเขาก็ก็ง่ายๆก็คือใช้คอนกรีตทั่วๆไปนี่แหละเท
เออ
เอาง่ายๆเลย
มารู้กันอีกทีตอนมันเกิดแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็
อืม
อย่างอย่างถ้าดินบางพื้นที่มีซัลเฟตอย่างเงี้ย แต่ผมบางทีก็คาดไม่ถึงครับตรงนี้ซัลเฟตเยอะเออก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะความตอนที่ผมไปเจอที่นครปฐมเอออูพอไปเอาดินมาดูนี่มันเยอะมาก ก็ก็ตรงเนี้ยก็ถ้าถ้าถ้าตอบคำถามก็มีครับพวกซัลเฟตคอนกรีต
เออ
marine concrete ความจริง CPAC มีคอนกรีตทนกรดด้วยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องนี้เพราะว่าคอนกรีตทนกรดเนี่ยอย่างที่ผมเรียนครับคอนกรีตมันเป็นด่าง
ครับ อืม มันเป็นด่างมันเป็นอัลคาไลน์
มันเป็นด่างมันเจอกรดยังไงมันก็ไม่ถูกกันเพียงแต่ว่ามันยืดอายุออกไปได้แค่นั้นเองก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ให้เอาไปใช้สักเท่าไหร่เพราะเพราะสุดท้าย
อืม <laughs> ใช่ อืม
ถ้าเจอกรดเยอะๆเนี่ยมันต้องใช้วัสดุอื่นอยู่ดีครับที่มันทนพวกเรซินหรือพวกอะไรเงี้ยเอาไปหุ้มมันอีกที
อืม อืม ก็คือต้องไปคลุกต้องไป protect มันนะนะไม่ให้มัน
ใช่ครับ
ซึมเข้าหากัน แต่ละชนิดมีผลต่ออุณหภูมิแกนกลางของ
อ๋อ
Mat Foundation ไหมครับโอ้โหนี่พูดถึง
ครับมี
Mat Foundation
มีผลครับคือ formwork ถ้าเป็นฉนวนส่วนใหญ่จะดีกว่านะครับคือ
อืม
เอ่อ มันอาจจะพูดเป็นสองประเด็นนะครับคือ
ครับ
เอ่อพวก mat foundation มันต้องดูอุณหภูมิแกนกลางกับอุณหภูมิที่มันต่างกันที่ผิว
อืม อืม
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเอ่อ formwork ที่เป็นไม้หรือเป็น ฉนวนเนี่ยจะดีกว่าสำหรับงานพวกนี้เพราะว่าอุณหภูมิตรงกลางกับตรงผิวเนี่ยมันจะต่างกันไม่เยอะ
ครับ
แต่ถ้าจะพูดถึงอุณหภูมิตรงกลางอย่างเดียวนะครับพูดถึงอุณหภูมิกลางๆอย่างเดียวคือถ้าเป็น
อืม ครับ
formwork ที่เป็นไม้อุณหภูมิตรงกลางก็จะ เอ่อจะสูงกว่าหน่อย เพราะว่าความร้อนมันเป็นฉนวนมากกว่า
อืมอืมอืม อืมอืม
สูงกว่าหน่อยแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรา control ไว้ นะครับ
ครับ ครับผม
พอถ้าเป็นเหล็กเป็นเหล็กพวกนี้ความความเป็นฉนวนก็จะน้อยกว่า บางที่เขาก็ใช้เหล็กนะครับแล้วก็เอาโฟมมาแปะ
อืม
ก็มี
อ่าเท่าที่ผมเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน
ครับเอาโฟมมาแปะข้างเดี๋ยวมันก็จะทำให้เป็นฉนวน
อ่าถ้าหากว่าฐานรากมัน typical size มัน typical หน่อยก็จะใช้เป็นเหล็กแล้วก็โฟมมาแปะ
ครับ ครับ
นะครับอืมปัจจุบันแล้วเทคโนโลยีของคอนกรีตนั้นมันไปไกลมากที่นำมาพูดวันนี้เนี่ยมันเป็นเพียงเข้าใจว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับที่มีการนำมาใช้กันอย่างเป็นรูปธรรมเท่านั้นเองนะแถมเราพูดถึงเรื่องของไฟเบอร์ steel fiber ด้วยหรือว่าเป็นไฟเบอร์ประเภทต่างๆนะครับเป็น synthetic หรือจริงๆอาจารย์เบนซ์เนี่ยก็ทำเรื่องไฟเบอร์อยู่เป็นเรื่องของบาซอลใช่ไหมครับอาจารย์เบนซ์
ใช่ครับ
อ่าเป็นไฟเบอร์ประเภทบาซอลเหมือนกันบาซอลก็เป็นตระกูลของหินใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่านั่นก็เป็นอีกประเภทหนึ่งดังนั้นมันโหยังมีความหลากหลายอีกเยอะเลยครับดังนั้นฝากทุกคนไว้นะครับวันนี้เข้าใจว่าน่าจะได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะแล้ว ก็ทางสมาคมก็ยินดีจะจัดสัมมนาดีๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆตั้งตั้งแต่ช่วงนี้จนไปถึงปลายปีเนี่ยเราจะมีคิวจัดสัมมนาอีกอย่างน้อยประมาณ ห้าหก ครั้งนะครับยังไงรบกวนติดตามในเพจของสมาคม วิศวกรโครงสร้างไทยนะครับ TSEA หรือว่า ที ซี เนี่ยนะให้ทุกท่านช่วยติดตามด้วยรวมทั้งกิจกรรมอื่นๆในเรื่องของ Technical Article พวกนี้เดี๋ยวก็คงจะกลับมาเผอิญว่าทางสมาคมต้องขอขอบคุณวิทยากรนะครับคุณศักรินนะครับจาก CPAC นะครับขอบคุณ
ครับ ขอบคุณมากครับ
CPAC มากๆขอบคุณคุณณรงค์กรด้วยที่ร่วมเป็นเกสในวันนี้นะครับ
<laughs> ขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณครับอาจารย์
เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวอาจจะวันหน้าอาจจะต้องขอจัดของ
เชิญ
คุณณรงค์กรคุณเอฟเนี่ยเฉพาะเจาะจงเป็นพิเศษหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเชิญเข้ามาพูดหน่อยนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้เข้าร่วมฟังเข้าร่วมรับฟังรายการขอบคุณทางทีมงานทุกๆท่านที่ช่วยทำให้การสัมมนาครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็หากมีข้อติชมข้อผิดพลาดอย่างไรเนี่ยก็สามารถจะพิมพ์ทิ้งไว้ได้ทางสมาคมยินดีน้อมรับแล้วก็จะนำไปพัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับอาจารย์ ครับ